สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเพจบอลเต็งผีบอกกันอีกแล้วนะครับก็มาเจอเจอกันวันที่สามเดือนกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็ในค่ำคืนวันนี้นะครับมีฟุตบอลมาฝากกันทั้งหมดสามตัวนะครับผลงานที่ผ่านมา สองสาม คืนที่ผ่านมานะครับนะก็ค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยทีเดียวเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะครับในส่วนค่ำคืนวันนี้มีสามตัวมาฝากกันนะครับนะตัวแรกนะครับเราไปลุยกันที่ฟุตบอลนอร์เวย์นะครับนะเป็นคู่ระหว่าง Stabæk นะครับเจอกับ Strømsgodset นะครับนะก็แน่นอนว่าฟุตบอลสองคู่นี้นะครับนะเป็นฟุตบอลกลางตารางของนอร์เวย์นะครับนะก็มาเจอเจอกันนะครับนะเป็น นัดตกค้างนะครับนะหลังจากที่เพื่อนๆนะครับเตะกันเสาร์อาทิตย์ไปแล้วนะครับนะก็ตัวเองมาเตะเอาวันนี้นะครับก็แน่นอนว่าทางฝั่งของ Stabæk นะครับนะมาเป็นต่อค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะครับกับราคาปปปปาตากบนั่นเองนะครับแต่วันนี้ฮะด้วยฟอร์มการเล่นของ Stabæk นะครับนะที่ไม่ค่อยที่จะคงเส้นคงวานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านในค่ำคืนวันนี้แต่ก็ยังมีหลุดแพ้มาให้เห็นนะครับนะในฟุตบอลถ้วยนะครับสำหรับทางฝั่งของสตอมกอสเซตเองนะครับนะก็เกมเยือนค่อนข้างจะดูหรูหรามาเห่ากันเลยทีเดียวนะครับนะแพ้ฝั่งทางฝั่งของโมนะครับนะมาแค่ทีมเดียวเท่านั้นเป็นฟุตบอลนอร์เวย์ครับนะครับซึ่งทั้งสองทีมเจอกันมานะครับสถิติส่วนใหญ่นะครับจะออกไปที่สกอร์สูงซะมากกว่าที่จะไปเล่นราคาหน้าบอลนะครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ขออนุญาตไปที่สกอร์สูงนะครับในราคา สองจุดห้า ทับสามนะครับหรือ สองจุดเจ็ดห้า นั่นเอง เราไปลุยกันต่อครับสำหรับคู่ที่สองครับเป็นในส่วนของฟุตบอลบราซิลนะครับนะก็เป็นในส่วนของโกยาสนะครับเปิดบ้านรับการเยือนทางฝั่งของโกริติบ้านะครับนะฟุตบอลคู่นี้จากสถิตินะครับนะบ้านใครบ้านมันบ้านใครคนนั้นชนะนะครับแต่ด้วยความที่โกยาสครับเขาได้สู่เข้าสู่รอบต่อไปของฟุตบอลโคปาซูดาเลมิกาน่านะครับนะก็ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับนะตอนนี้มีความมั่นใจค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับกับการเล่นฟุตบอลในบราซิลเซรีเอนะครับนะก็เกมล่าสุดนะครับก็เพิ่งไปชนะทางฝั่งของอินดิเพนเต้ซานตาเฟ่มานะครับนะในสกอร์หนึ่งประตูต่อสองนะครับค่อนข้างที่จะสร้างเสริมความมั่นใจให้พอสมควรนะครับในส่วนของทีมเยือนนะครับนะวันนี้กอริติบ้าเกมล่าสุดนะครับเพิ่งไปเจอกับทางฝั่งของเกรมิโอมานะครับนะก็โดนถลุงยับไปเลยห้าประตูต่อหนึ่งนะครับนะค่อนข้างที่จะมีเกมรับที่เสียง่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะทางฝั่งของกอริติบ้านะครับสองเกมหลังสุดของกอริติบ้านะครับเสียประตูไปแล้วหกประตูนะครับนะแทบจะยิงประตูคนอื่นแทบจะไม่ได้เลยสำหรับคู่นี้ไปแบบง่ายๆรับซับกันแบบจวดๆนะครับสำหรับคู่ที่สองไปที่ต่อโกยาร์ดนะครับในราคาครึ่งลูก เราไปลุยกันต่อครับสำหรับคู่ที่สามนะที่เราจะรับทรัพย์กันแบบจดๆนะครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ระหว่างเนวิลโอบอยนะครับเจอกับทางฝั่งของกิมนาเซียราพาต้านะครับนะเป็นฟุตบอลอาร์เจนตินานะครับก็ทางฝั่งของเนวิลโอบอยถ้าเกิดใครนะครับนะได้ติดตามผมเอาไว้นะครับก็เกมล่าสุดนะครับเจอกับออเด็กซ์นะครับนะก็ผมรับทรัพย์แบบจดๆไปเลยสำหรับฟุตบอลคู่นี้ผมให้ไปที่สกอร์ต่ำก็จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่พวกเขาก็เข้ารอบกันไปทั้งคู่เลยนะครับนะก็จับมือกันเข้ารอบสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับฟุตบอลศึกโคปาสู่เดมิกาน่านะครับนะสำหรับทางฝั่งของทีมเยือนนะครับอย่างทางฝั่งของกิมนาเซียนะครับนะก็เกมล่าสุดนะครับเพิ่งไปพ่ายนะครับให้กับทางฝั่งของยูนิเวอร์ซิตาริโอเดเดปอเตสนะครับนะก็แน่นอนว่าเป็นการเล่นผลงานที่ไม่ดีเอาซะเลยนะครับนะโดนไปสองแดงด้วยนะครับนะในส่วนของฟุตบอลถ้วยครับทางฝั่งของกิมนาเซียนะครับนะก็แทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับนะในส่วนของเกมลีกครับต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อไปลุยกันต่อในซีซั่นหน้านะครับนะซึ่งวันนี้นิวบิโอบอยครับเขาเข้าสู่รอบต่อไปนะของฟุตบอลถ้วยแบบเรียบร้อยนะครับความมั่นใจมีเต็มเปี่ยมเต็มร้อยแน่นอนนะครับแต่ด้วยความที่กิมนาเซียเนี่ยครับนะฟอร์มการเล่นในช่วงหลังโดยเฉพาะเกมเยือนครับโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยแต่วันนี้มองว่าทางฝั่งกิมนาเซียมีโอกาสครับที่จะเอาแต้มนะให้กับทีมของพวกเขาเองได้นะครับการเจอกับนิวบิโอบอยเพราะฉะนั้นแล้วครับในค่ำคืนนี้รับทรัพย์แบบจวดๆคู่ที่สามนะครับไปที่รองกิมนาเซียในราคาครึ่งลูก อ่ะเรามาสรุปกันนะครับเพื่อนๆนะคู่ที่หนึ่งนะครับให้ทางฝั่งของสูงสตาร์เบกนะครับในราคา สองจุดห้า ทับสามหรือ สองจุดเจ็ดห้า นะครับคู่ที่สองไปที่ต่อโกยาครับในราคาครึ่งลูกไปเลยนะครับคู่ที่สามนะครับไปที่รองกิมนาเซียนะครับในราคาครึ่งลูกคู่นี้รับประกันรับทรัพย์แน่นอนนะครับนะสำหรับสามคู่ที่ให้ไปจัดเข้าสเต็ปแยกเน้นแยกเต็งได้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้ากลุ่มมาเก๊า วี ไอ พี นะครับหรือเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่มีฟุตบอลเต็งมากกว่าหน้าคลิปตรงนี้นะครับนะก็สามารถที่จะมาเจอเจอผมได้นะครับ แอท เอฟ ที หนึ่งหนึ่ง หรือแอดไลน์ ทางขวามือของท่านก็ได้นะครับนะก็มีสแกน คิว อาร์ Code อยู่นั่นเองนะครับในกลุ่มของผมนะมีอาจารย์มากประสบการณ์มากกว่าห้าท่านนะครับนะนำฟุตบอลอยู่ในกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลสดฟุตบอลบินเทาบินแดงนะครับมีทั้งหมดเลยใครสนใจก็อย่าลืมแอดไลน์มานะครับนะใครที่ยังไม่เชื่อใจกันนะครับย้อนไปดูผลงานกันได้เลยนะครับนะที่คลิปที่ผมลงเอาไว้นะครับก่อนหน้านี้นะไว้เจอเจอกันได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับกับเพจบอลเต็งผีบอกไว้เจอกันใหม่กราบสวัสดีครับ